สวัสดียามแลงพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้บ่าวคอมจะพาพี่น้องมาเบิ่งเอียนดอนครับผม นี่ครับ เพิ่นเอาใส่โอ่งไว้เนาะพี่น้อง นี่ครับผมอยู่ในโอ่งนี่เนาะครับ เห็นบ่พี่น้อง ข้างล่างครับผม เดี๋ยวบ่าวคอมสิจับใส่กะละมังให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ตัวแบบใหญ่ครับพี่น้อง งามหลายครับ มาครับ เดี๋ยวบ่าวคอมสิจับใส่กะละมังพี่น้องเบิ่งเนาะครับผม มื้อนี้วันที่ 6 เดือน 6 พ.ศ. 2565 ครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่งเอียนเผือกครับ น้าอยู่บ้านเพิ่นใส่เบ็ดได้มาเนาะพี่น้อง เบิ่งครับ งามงาม นี่พี่น้อง เบิ่งครับ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่งครับ จะเห็นเส้นเลือดเนาะพี่น้อง สิว่าเผือกส่ำใด นี่ครับ หน้าเพิ่น งามแฮงพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ น้าเพิ่นใส่เบ็ดมาได้มื้อวานยามค่ำๆเนาะครับผม ตำแหน่งที่ตั้งกะ บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ป้าน้อย บ้านเลขที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปถามบ้านเลขที่ให้เนาะครับพี่น้อง งวดวันที่ 16 สิมา มันมาเนาะครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
151
151 บ่มีทับบ่
บ่มี
1551 เด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม แล้วก็จะเอาใส่โอ่งไว้เนาะครับ
เพิ่นกำลังสิมีโชค
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภนะครับ
เออ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภนะ
เอากล้องข่อยคือมั่ววะ งามหลายครับพี่น้อง เบิ่งเอาชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ซื้อเอา
แล้วก็บ่ แล้วก็เบิ่งเองนะ
ครับผม
ว่าได้ตัวใดนะจ๊ะ
มันไผมันมันเนาะพี่น้อง
เออ
นี่ครับ เริ่มสิออกหูพี่น้อง นี่ เห็นบ่ มีหูพร้อม เบิ่งเอาชัดๆครับ นี่ อุ้ย งามหลายพี่น้อง เกิดมา 19 ปีกำลังเคยพ้อกันครับ นี่นะครับ บ่าวคอมก็สิขอเอาเพิ่นลงโอ่งก่อนนะครับ พี่น้อง ย้านเพิ่นเหย้ามือ ย้านเพิ่นตายนะครับ เพราะว่าเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งโดนเติบแล้วครับ อุ้ย งามแฮงพี่น้อง เบิ่งครับ ไปครับ บ่าวคอมก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนครับ เห็ดกะเริ่มเซาออกแล้วเนาะพี่น้อง ภายในก็รออีกประมาณ 2-3 มื้อนะครับ แถวบ้านบ่าวคอมก็กำลังฝนตก น่าสิอีกบ่โดนก็ได้เบิ่งคลิปเห็ดนะครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ก็สิขอลงคลิปปลาไหลเผือกให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับผม งามหลายพี่น้อง ไปครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ